โอ้โห เอฟ ซี มันบ่แม่นห้องน้อยๆนะพี่น้องเด้อกว้างอยู่เด้อนี่นั่น
หน่อยเนาะ
เออ นี่ อัปเดตล่าสุดก่อบล็อกแล้ว
มาตรฐานเลยแหละไม่หา
โอ้ มาทานบ่ อืม มาทานเลย
ตามปั๊มตามมันโรงพยาบาลก็ยังบ่ได้กว้างเนาะ
แมน โอ้
มันบ่มี
มันใหญ่อยู่เด้อนี่
บ่มีเทละสองสองคนละสองเลยเทละคนทำ
เออ
ว่า
กว้างอยู่นะคะ เอฟ ซี ดู นี่นะคะบ่แม่นน้อยๆดู นู่นป๊าดดู โอ้ เดินเข้าแบบโล่งเลยฮะ เอ้า ลืม ลืมเส้นเขา นี่ โอ้โห กว้างมาก กว้างมากเลย เอฟ ซี นี่ ตอนนี้เราจะมองไม่เห็นถนนแล้วทางนู้น เพราะว่าเขาก่อหมดเต็มหมดแล้วนี่ นะไวมาก อ่ะ อืม นี่ค่ะ ก็ใช้เชือกดึงแบบนี้เลย นี่เชือกดึงแบบนี้เลย ก่อขึ้นแบบนี้เลย เอฟ ซี นี่นะคะ เชือก ก่อตามเชือกเลย มีเชือกขึ้นบนอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ก่อตามเชือกแบบนี้เลย อืม อ่ะ บุญรอดนะ เดี๋ยวเราส่งบุญรอด เออ บุญรอดย้ายที่กินแล้ว ตอนนี้ นี่นะคะ มาผูกอยู่ใกล้ๆแล้ว มาผูกอยู่ใกล้ๆ โอ้โห ตั้งแต่มาอยู่กับเรานี่อ้วนท้วนสมบูรณ์เลย เนี่ย ดาดาก็เป็นหลักนะในการดูน้อง น้องวัวสองตัว กำลังกินหญ้าอยู่ กำลังกินหญ้าอยู่ อร่อย เรามีหญ้าเยอะ เรามีหญ้าเยอะ นะ เห็นพี่นวัดบอกว่าให้ไป ให้ไปตัดหญ้าที่บ้านพี่นวัดมาให้น้องวัวกิน เอฟ ซี บอกว่าดีแล้วจ้างช่างจะได้เสร็จไว จะได้ไปทำจุดอื่น
อ๋ออยู่ข้างล่างแล้ว
นะแต่ละล็อกแต่ละล็อกก็กว้างนะคะทุกคน ไม่ได้แคบเลยนะแต่ละล็อกแต่ละล็อกนี่ กว้างอยู่ อืมเพราะว่า ช่างก็จะใส่เขาเรียกว่า ช่างก็จะใส่วงกบบานประตูนะคะ แล้วก็ค่อยก่อบล็อก นะโอ้โห ดาดา เธอมาดูสิ ห้องน้ำมันไม่ใช่เล็กๆเลยนะ โอ้โหมันใหญ่มากเลยเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนในปั๊มเลย มันใหญ่ <laughs> ไอเราก็นึกว่าแต่มันจะแคบๆดูดิ ดาดามาดู นี่ดูดาดา ใหญ่มากเลย ดาดามาเห็นแล้ว
โอ้ ช่างทำไวจัง
<laughs> ดาดาบอกว่าทำไมช่างทำไวจัง เอองั้นจะเรียกว่าช่างเหรอถ้าไม่ทำไวอ่ะ
จะทำมือแล้วก็ตา
<laughs> โอ้ยดาดาบอกว่าทำไมทำไวจัง อัปเดตล่าสุดเลย เอฟ ซี อัปเดตล่าสุด นี่นะฮะดาดาถึงกับตะลึง ตะลึงอึ้งทึ่ง
ขึ้นบ้านแป๊บเดียวค่ะลงมา ถึงกับตะลึงอึ้งเลย ช่างทำงานไวจัง
ไวจัง
ห้องห้องไม่เลย
ทำกันแค่สามคนนะคะ
เออ
ไวขนาดนี้พรุ่งนี้แล้วยี่ปตา
อืม
โอ้
พรุ่งนี้มื้อแล้วยี่บอก
รอบในนี่
บ่แล้วหรอกเดี๋ยวห้าโมงก็เลิกแล้ว
รอบใน
อ๋อรอบไหนอาจจะเสร็จเนาะ
มันยัง
ดาด้าเดี๋ยวห้าโมงเขาก็เลิกแล้ว
มันยังสิได้เททับหลังเอียง
เททับหลังอีก
อ๋อยังได้เททับหลังเททับหน้าอีกเนาะ
เพื่อความแข็งแรง
ทับหลังแล้วก็สิได้ก่อต่ออีกนะ
อืม อืม
เร็วไว
แล้วไว้ไร
เร็วไวไว้ใจช่างปึ๊ก และทีมงาน
เรียกว่าอะไรมาไวเค็มไว
ไม่ได้กินแซ่บกว่านี้เพราะได้กินของโดนนั่นเด้อ
โอ้ยนี่กินแซ่บว่ะ
อืม ต้าแถมยังแถมยังเป็นคนบ้านเดียวกันกับเราด้วยนะ
เดี๋ยว แกงไก่ใส่หมดมือเที่ยงนี่เป็นยังไงพ่อกินได้อยู่บ่
เออ เออ เออดาด้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตำส้มตำให้พ่อกิน
แม่นบ่
เออตำส้มตำอ่ะปุ๊มาเร็วปุ๊มาดู มันใหญ่มาก
มื้อสิตำมะฮุ่งสู้กินเด้อ
มันตะลึงมันทึ่งมันอึ้ง
ปลาร้านัวลุงป้า
ไม่คิดว่าห้องน้ำมันจะใหญ่ขนาดนี้
มาดูมา
ล็อกหนึ่งมาดูสิ
เอามาคนมาแค่กันนี่อยู่เลย
ดู
ไปรับเด็กออกมาเสร็จแล้วเหรอห้องหนึ่ง
ตอนนั้นก็มี
เออเห็นไหมปุ๊ยังตะลึงเลยดู
ที่เอาถุงดำมาให้สวมโถ
โอ
เอา
้
เอฟ ซี เขาบอกสวมโถไว้หน่อยจะได้เลอะ
อ๋อ
เอาไม่ได้ค่อยไม่ได้ถือขา
อืม เออเอาไม่ได้
เจ้าไม่ได้เอาขามา
เราก็ไม่ได้เอาขามา
แสดงว่าเจ้าลอยมา
อ่าปุ๊บอกว่า เอฟ ซี บอกให้เอาถุงดำ
มาแล้วโทรศัพท์ค่อยหายไปไหนข้างนึง
คลุมถุง โถส้วมไว้นะฮะ
โทรศัพท์ก็อีกอันนึงหายไปสิเลย
อืม อ้าว
โอ้
อ้าวอ้าวคลุมก่อนคลุมก่อน
ย
เออคุมดูที่มันได้ไหมมันได้
ค่อยก็ว่าจะ ค่อยก็ว่าจะคุมตั้งแต่
เออโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ใหญ่มากมันใหญ่มาก
ว่าจะคุมตั้งแต่มื้อเช้า
ป่ะเดี๋ยวดูซิคลุมได้ไหม เอา
ไหนนี่บ่
เอาคลุมคลุมอย่าให้มันเปื้อน
สวมลงไปเลย
อืมแล้วก็ทำ
ครอบลงไปเลยบ่
ทำความสะอาดให้
เอาเอา
เอาไปเตะเส้นเอ็น
อย่าไปเตะ <laughs> อย่าไปเตะเส้นเอ็นเพิ่นนะ
เป๊ะเป็นเป๊ะเอ็นเป๊ะหลัง
อ้าวโอ้โหอันนี้ก็เตะนะ <laughs> เออ
อ่าเรื่องอะไร
เวลาเวลาอันนี้มันจะได้ไม่เลอะโถมันจะได้ทำความสะอาด
สะอาดง่ายเออ
เออ เอฟ ซี เพิ่งคอมเมนต์มา
ห้ามเข้าเขาบอกว่า
<laughs> ป้าไปหับนักเรียนลบคืนมาได้ละห้องหนึ่ง
ห้ามเข้า
ค่อยขึ้นไปกวาดบ้านแป๊บเดียว
อืม เออ
เออ เพิ่งจะกวาดบ้านปูเสื่อน้ำมันเสร็จกลับลงมาเอ้า
คอย
งาน
ห้องน้ำก็เสร็จแล้ว
คอย คอยก็กำลังว่าจะตัดหญ้ามาเดินมาดูก่อนโอ้โห
งานนี้เขาบอกห้ามกระพริบตา
ห้ามกระพริบตาเลยใช่ไหม อืม
เมื่อจะไปตั้งไว้ครบ
อืม
ตั้งตรงนี้ละ
บ้า
นั่นเป็นห้องเป็นห้อง
เออห้าห้อง ทำฝั่งละห้าห้องก่อน
เอาห้องอีกเนี่ย
เออ
ตั้งตั้งมือนี่บ่
มือคนแล้วมือเขาแล้วมือ
มืออื่นมืออื่นโอ้ยนึกว่าแต่ตังมือนี่คือสิเร็วแท้ว่าตังมือนี่
ว่าวัยรุ่นกว่าคิดว่าใจร้อนกว่าวัยรุ่นซะอีก
<laughs>
อันนี้
ฮะ
ทีมงานคุณภาพจาก
รู้
ฮะ
เอ่อบ้านดงบ้าน
ตื่นเช้าเพิ่นว่าขันเฮ็ดแนวกินแซ่บแห้งเฮ็ดคู่อีกเพิ่นว่าน่ะ
บ้านดงอะไรนะ ดงดงประแดงบ่ บ้านดงประแดงบ่
เฮ็ดหยังเนาะเนี่ยกินแซ่บ
เออ
มื้ออื่นตำบักหุ่ง
เนาะ
เพิ่นบอกว่า
เผ็ดเผ็ดเด้อ
เพิ่นมืออื่นคอตำบักฮุงเลยบ่เออ
เกือบสองร้อยปีเลย
ฮะ
เกือบสองร้อยปีแล้วอ่ะ
เออ เออ
บ่
เอ้ย
เนี่ย
เอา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 
ระวังจะไปเตะเส้นเอ็นเพิ่นแม่
โอ้
แม่ด่า
ไปเอายินมาละงูเฮาหันน่ะ
<laughs>
งู งูกับปลา
มึงกระบาเขาเขาที่ไหน
เออ
นี่เขาได้ก้อนนี้นี่
ฮะ
ฮะ
ก้อนนี้นี่
ขับไปแล้วบอก
เอามาว่างเลยมัน
ก่อนอิดมี
ร้อยออก
จุดจุดจุด
เมื่อใดเดี๋ยวนี้
โอ้
ไม่นี่เรา
ย
มือนี้
ว่าแม่เจ้ายกมาจะพุ่นบอก
เออโยกไม่ได้พูดหรอก
เอามันคือเขาไปได้
ว่าได้โยนมันระวังมือ
ไม่มันก็มาเข้าอยู่มันบอกว่าอยู่แล้วเย็น
กันละ
เออแมน
เออมันก็เลยชอบ
มันแห้งพอ
อืม
เพิ่นนี่ เอาโทรศัพท์
อ่ะนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะอัปเดตงานล่าสุดเร็วมากเลยพรุ่งนี้ใส่วงกบนะอีกห้าห้องฝั่งที่กำลังก่อบล็อกอยู่นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ